ค่ะสวัสดีนะคะ พบกับพวกเราตอนเช้าๆอีกนะคะ วันนี้ วันนี้เรามาเอาสับปะรด รอบที่สามนะคะ วันนี้
อากาศยังหนาวครับ
อากาศยังหนาวอยู่
เริ่มหนาวมาหนาวมา
ยังหนาวอยู่ลมหนาวเริ่มมาอีกแล้วนะคะ พายุ จะเข้ามาอีกแล้วกรมอุตุว่าจะมีฝน ตกมาอีกแล้วนะคะ ควานช้างของเรายังก่อไฟผิงอยู่เลยนะคะ แต่เช้ามารอรถสับปะรดนะคะ วันนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะคะ เรามาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้การทำงานลงสับปะรด ของพวกเราชาวช้าง เป็นรอบที่สามแล้วนะคะของ สับปะรดของเสือสิงห์นะคะที่ ได้ช่วยพวกเราชาวช้าง ที่ตกงาน หกกลุ่มเจ็ดกับกลุ่มบ้านยางตาศาสตร์นะคะ ยางตาศาสตร์นี่จะเป็น รถ กระบะมีคอกขึ้นสูงนะคะ แต่ อีก ห้ากลุ่มจะเป็นรถบรรทุกสิบล้อหกล้อนะคะ บ้านยางตาศาสตร์จะเป็นกลุ่มที่เจ็ดนี่ก็คือกลุ่มย่อย มีช้างอยู่เจ็ดเชือก ก็เลยลงมติให้ เขาเป็นรถ ให้รถเป็นรถกระบะ มีคอกขึ้นนะคะเจ็ดเชือกอยู่ที่บ้านยางตาศาสตร์เพิ่มอีกกลุ่มหนึ่งเป็น เป็นหกกลุ่ม มีช้างอยู่เจ็ดเชือกนะคะ ของกลุ่มของเราได้รอบที่สามแล้วนะคะยังอีกห้ารอบ ก็จะพยายาม เซฟไว้ ให้ได้กินนานที่สุดนะคะ มีอ้อยมีสับปะรดผสมกัน กิน ค่ะนี่ก็เป็นควานช้างของคุณยายเชอรี่ คุณยายเชอรี่นะคะนี่เป็นควานช้างเขานะคะ นี่ เป็นช่องอะไรนะของคุณยายเชอรี่ฮะวิทย์
ครับ
ช่องช่องอะไรนะ
ไม่มีช่อง
โอ้ยังไม่มีช่องโอ้ยังไม่ได้ทำนี่ก็ยังไม่มีช่องนะคะ ควานช้าง ที่ตกงานมาจาก จังหวัดตราดนะคะเกาะช้าง วันนี้ได้
ยังยังยัง
กองละร้อยยี่สิบ
ยี่สิบ
ต้นนะคะ
เอาได้ร้อยห้าร้อยหกเจ้าลง
หมุนเวียนกันขึ้นนะคะ ยังไม่ได้ถอนบ่ เขาว่าควานช้างเขาว่าวันนี้เหนื่อย
ไอ้แน่ว่าสัญญามาไอ้แน่ไอ้แน่ไอ้แน่จังไหน
เหนื่อยวันนี้เขาว่าเขาเหนื่อยขึ้นสับปะรดเหนื่อยมากกว่าทุกวันนะคะ เปลี่ยนกันแล้วคนเก่าลงคนใหม่ขึ้นนะคะ สับเปลี่ยนกันขึ้น
แถมพิษวันมาเยอะไปแถมทางหนาเลยเด้อ ไปนั่งนับก่อนเดี๋ยว ต้นมันโยนมาเต็มบ่อนเยอะ ไปนั่งนับหนารถไปเลย นี่แถมนี่แถมนี่ ท่านไหนซ้อท่านไหนซ้อ ท่านไหนซ้อ
เอ้ยอย่าตันไอ้ซอเด้อ
เอ็ดว่าผู้ใดต้องเจอกันขอเพื่อน
กันเช็คแม่ย่องเช็คให้มันครบก่อนอย่าเพิ่งเอาขึ้นรถ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ของเสือสิงห์นะคะ ที่ได้ ซื้อปฏิทินของควานเสือสิงห์แล้วก็ได้สับปะรดมาให้กับพวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ โอ้มาแบ่งกันกินนะคะวันนี้ กลุ่มบ้านอาทิตย์มีสามสิบเชือกนะคะ ทั้งใหม่ทั้งเก่า ดูคึกคักมากเลยนะคะ ควานช้าง สับเปลี่ยนกันเป็น สามสี่รอบนะคะสับรถถึงจะลงหมดจากรถ กองละร้อยยี่สิบต้นบ่ ร้อยยี่สิบต้นนะคะ แจกเป็นกอง สับปะรดสวยมากนะคะ มีแต่กอใหญ่ๆต้นใหญ่ๆ ก็จะผสมไป สลับเปลี่ยนกับ อ้อยนะคะเพราะว่าช้างถ้ากินแต่สับปะรดเขาก็ ไม่ค่อยกินถ้ากินมีแต่อ้อยก็กินแต่ใบไม่กินลำต้นนะคะ ถ้ามีแต่หญ้าก็จะ กินแต่ลำต้นต้องมีอาหารสับเปลี่ยนกันนะคะ ถ้ามีอาหารสับเปลี่ยนกันเขาจะกิน หมดไม่เหลือ ต้นหญ้าต้นอ้อยที่ว่าแข็งๆก็ กินหมดนะคะถ้ามีอาหารเปลี่ยน สับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน สลับกันกิน อีกส่วนหนึ่งเราก็ได้อ้อยจากคุณแม่ FC นะคะที่ ซื้ออาหารให้กับน้องต๊อกแต๊กเราได้ส่วนนั้นตัดไว้ที่บ้านนะคะ ก็มาแบ่งกัน เมื่อวานก็มีพายรีซอช่องพายรีซอก็ มาเอาที่บ้านนะคะส่วนที่คุณยายกับตา ตัดมาไว้ที่บ้านแล้วก็แบ่งให้เขาไปกิน แบ่งกันกินนะคะ เขาไม่ได้ไปตัดแต่เราก็ตัดมาก็ต้อง เขาไม่มีก็ต้องแบ่งให้เขากิน ทุกเชือกที่ว่าเขามานะคะ คนนี้กว่าควานต้นก็จะไปเอาที่บ้านอีกนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีอ้อยเขามีแต่สับปะรด เพราะว่าเขาจะเข้าไปเอาอีก เขาเขา จะเข้าไปเอาต้นอ้อยกับคุณยายที่บ้านนะคะ คุยกันเมื่อกี้ คุณยายก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะไปเอาได้แบ่งกันกินนะคะ วันหลังก็จะได้ไปตัดพร้อมกันอีก ครบแล้วบอ ครบกองไอ้ครบ กองหนึ่งร้อยยี่สิบต้นแล้วนะคะรถก็จะเคลื่อนไปอีก แล้วก็ผลัดเอาคนเก่าลงคนใหม่ขึ้นนะคะ นี่เสี่ยบอยของเราก็มานะคะนี่
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ
ต้องน้องเพชรครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาช่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะมาช่วยกัน
ฝากติดตาม ช่องต๊อกแต๊กด้วยเด้อ
อ่าขอบคุณค่ะที่ฝากบอกกับ FC อ่าวันนี้มาช่วยกันเอาสับปะรดนะคะแบ่งกันกิน พ่อท้องเพชรนะคะ ช่วยกันช่วยกัน
รวมเราอาชีเราเลยล่ะ แน่เฮ้ย อับรวมเราใส่ตัวทันทีเราเออจูเราเลยเฮ้ยเออ
ยังลงกันคึกคักเลยนะคะ คนเฒ่าคนแก่ก็ยังผิงไฟรอสับปะรดอยู่นะคะ ผู้สูงวัย <laughs> ผู้สูงอายุ <laughs> ยังหนาวอยู่นะคะ ทุ่งนาตอนเช้าหนาวมากเลยนะคะ นี่เรามาดูช้าง กันก่อนนะคะนี่ จุด แม่น้ำเพชรนะคะ กลับมาจากวังทะลุเขาตาเขาจะเอามาผูกไว้อยู่ที่ตรงนี้นะคะกลางทุ่งนา รอ รับสับปะรดตรงนี้เลยไม่ต้องไปไกลเนาะน้ำเพชร เราต้องถอยเขาเดินมา เราต้องถอย ถอยห่าง เว้นระยะห่างบ่อน้ำเพชรนะ ตอนเช้าเช้าอากาศจะหนาวนะคะพอตอนกลางวันปุ๊บ อากาศเริ่มร้อน แดดจัดเริ่มร้อนนะคะ แต่ตอนกลางวันเขาจะไปที่วังทะลุนะคะทางน้ำเพชร ตอนเดินกลับไปกลับมาเหมือนกับ พี่วันดีนะคะ กลับไปกลับมาเช้าเย็นเช้าเย็น นี่เขารับสับปะรดเสร็จก็กินข้าวก็ เดินไปวังทะลุต่อนะคะ โยกโยกโยกว่าน้ำเพชร นิสัยของเขานะคะคือไม่ได้มีอะไรก็คือโยก แต่อันนี้เขาจะโยก คล้ายๆกับตอกแตกนะคะ ขาจะอยู่ ข้างหลังขาหลังกับขาหน้านี่ก็จะอยู่ ใกล้เคียงกัน โยกซ้ายโยกขวา ส่วนมากช้างจะโยกนะคะช้างที่ไม่โยกนี่ก็คือจะเป็นช้างแก่หน่อย แต่ช้างวัยรุ่นนี่ส่วนมากจะมีแต่อาการอย่างนี้นะคะ น้อยมากที่จะไม่โยกนะคะ รอรับสับปะรดบ่อน้ำเพชรหืม โต้ลมกับควัน อ่าแซงจูวะแซงจวนมะนาวซอมือดอง อืมจะเปลี่ยนกันอีกแล้วนะคะ อ่าแซงจูวะวันมะนาวซอมือดอง นะคะ ยังไม่หมดนะคะ เปลี่ยนกัน อีกกองหนึ่งยังไม่ถึงร้อยยี่สิบต้น ตาตอกแตกท่านก็นั่งเล่นอยู่กับเสียไหวนะคะ รอขึ้นอีกรอบหนึ่ง อีกรอบที่สามนะคะ ช่องน้องต๊อกแตก จ้า ต๊อกแตกโชคทวีลูกแม่แบงค์ ยี่สิบแปดกอง กลุ่มบ้านเรามีสามสิบเชือกนะคะ แต่ว่าไม่มาสองเชือก เหลืออยู่ยี่สิบแปดกองนะคะ เออ
ไอ้แท่งคิดร้อยขอฟ้าแท่งเยอะ ไอ้แท่งคิดร้อยเนี่ยไอ้จังแท่งบึ้งอะคือคือไอ้ล่าไปตาเออ
คอยบ่เกี่ยวเด้อ
ห่างห่างบงนี่บ่ได้ลงกองนึงนี่ลงน้ำกันเลยบางนึง ไอ้ไปต่อไอ้ล่าไปต่อ
นี่ ไอลาไปต่อไอตีก็ก็ไอกี่มัว ก็ก็ลงเพิ่มไปอีกก็เป็นไรเนาะ
เพิ่มเอ้
เออคนเตี้ยเนาะกระบะรถมันสูง มันเป็นไรก็ <coughs> เพิ่มไปอีกก็จะเป็นไรเพิ่มไปอีก เพิ่มกองไปอีก นี่นะคะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเสือสิงห์นะคะที่ได้บริจาค ที่ได้รับซื้อไอ้ปฏิทินของเสือสิงห์นะคะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ พวกเราชาวช้างก็ขอขอบคุณ คุณแม่ เอฟ ซี แล้วก็เสือสิงห์ที่ได้ เป็นสะพานบุญให้กับพวกเราชาวช้างที่ตกงานได้สับปะรดกิน เป็นรอบที่สามแล้วนะคะ อืม ก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงคุ้มครอง คุณแม่ FC แล้วก็เสือสิงห์แล้วก็พวกเราชาวช้างทุกคนทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญกันทั่วหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ